สวัสดีค่ะ พบกับยาย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้มีงานสั่งทำค่ะ เป็นงานสั่งทำของหน้าไซต์งานแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สุรวงศ์นะคะ เป็นชิ้นงานของอลูมิเนียมทั้งหมดเลย และเราก็จะต้องใช้เครื่องที่มีคุณภาพตัดนะคะ นั่นก็คือเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์อยู่ทางด้านหลังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวยาย่าจะพาไปชมนะคะ ว่ามีชิ้นงานอะไรบ้างเป็นแบบไหนบ้าง แล้วในการใช้เครื่องตัดนี้เป็นอย่างไร ตัดออกมาแล้วคุณภาพเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูวิธีการตัดเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์กันนะคะ ว่าเป็นแบบไหน
ชิ้นงานนี้เล็กมากนะคะ จากแผ่นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องเลเซอร์ตัด ให้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ชิ้นงานที่ตัดจากเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่เครื่องพับต่อนะคะ ไปดูเครื่องพับค่ะ ส่วนของที่เป็นชิ้นส่วนนะคะ ในกล่องแบบนี้ก็จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้นะคะ เราใช้เครื่องตัดเลเซอร์ตัดนะคะ แล้วก็มาใส่เครื่องพับอีกทีหนึ่ง ลักษณะรายละเอียดจะเป็นแบบนี้ คล้ายๆตัว L เจาะรูนะคะ ลูกค้าท่านไหนมีงานสั่งทำที่อยากจะให้ทางบริษัทเราช่วยดูติดต่อมาได้ที่บริษัท Successful Factory and Manufacturing จำกัด หรือบริษัท 224 Supply นะคะ ติดต่อคุณโอ่งได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ